The water was cut off at home. The beauty ran to the president's house to take a shower.
ขอความช่วย เหลือเร่งด่วนท่านอย่าคิดเล็กคิดน้อยเลยนะฉันขอยืมห้องน้ำนายหน่อยบ้านฉันน้ำไม่ไหลสระผมไปได้แค่ครึ่งเดียวอะ
พระเจ้าลูกพี่เล่นได้เร้าใจมากเลย
นี่นายทำไมไม่พูดอะไรบ้างเลยล่ะไม่คิดจะเก็บเงินฉันใช่ไหม
ทางนั้น
ขอบคุณนะ <laughs> อะไรเนี่ย บ้าจริง อย่าแกล้งฉันสิ ไป บ้าจริง
ขอต้อนรับเข้าสู่บริการอัตโนมัติของเขตหลงถิง กด 1 เพื่อชำระค่าธรรมเนียมทรัพย์สิน กด 2 เพื่อซ่อมแซมวงจรไฟฟ้า กด 3 เพื่อซ่อมแซมท่อ กด 4 เพื่อชำระค่าน้ำค่าไฟและค่าแก๊ส กด 0 เพื่อติดต่อพนักงานบริการ ขออภัยบริการที่ท่านเลือกยังไม่เปิดใช้บริการ ย้อนกลับกรุณากดดอกจัน
ยังไม่เปิดเลยให้กดทำบ้าอะไรเล่า บ้าที่สุดเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริการอัตโนมัติของเขตหลงถิง กำลังโอนสายไปยังเจ้าหน้าที่
สวัสดีครับเขตหลงถิงครับ
สวัสดีค่ะ ฉันจ่ายค่าน้ำได้ไหมคะ
ขอโทษครับตอนนี้ดึกมากแล้วเจ้าหน้าที่เก็บค่าน้ำเราเลิกงานไปแล้วพรุ่งนี้เข้ามาจ่ายดีไหมครับ
พรุ่งนี้เหรอคะ คงไม่ได้หรอกค่ะคือฉันมีเรื่องด่วนต้องรีบใช้น้ำนะคะคุณช่วยรับเรื่องหน่อยได้ไหมคะ
ขออภัยจริงๆครับพวกเราเลิกงานแล้วจริงๆ
เอาเถอะค่ะถ้างั้นพรุ่งนี้ไปจ่ายได้กี่โมงคะ
ขอโทษนะครับทางเราหยุดให้บริการวันเสาร์อาทิตย์ครับ
หยุดเหรอ แล้วคุณจะให้คนเลิกงานค่ำอย่างฉันทำยังไงล่ะคะ
ปกติในเขตของพวกเราจะชำระค่าน้ำค่าไฟเป็นรายปีหรือ2ปีครับดังนั้นขอเชิญคุณลูกค้าติดต่อวันธรรมดานะครับ
ช่างเถอะเข้าใจแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ปีนี้ฉันเจอแต่คนแปลกๆเต็มไปหมดเลย จ่ายรายปีบ้าอะไรกัน บ้านใครก็มีน้ำทั้งนั้น ไม่เชื่อหรอก ในตู้เย็นต้องมีน้ำบ้างแหละ จริงหรอก น้ำ <laughs> คนเราก็ต้องผิดหวังกันบ้างอะไม่งั้นจะอดทนได้ยังไงกันเล่าใช่ไหมล่ะ
เลื่อนการประชุมบ่ายพรุ่งนี้ออกไปหน่อยนะฉันต้องออกไปข้างนอกกับประธานฟ้าน อาจจะกลับมาช้าหน่อย
แล้วลูกพี่จะกลับมากี่โมงล่ะครับ
ไม่แน่ใจ ลงไว้สัก บ่าย 3ก่อนแล้วกัน มาแล้ว มาแล้ว
ขอความช่วยเหลือเร่งด่วนท่านอย่าคิดเล็กคิดน้อยเลยนะฉันขอยืมห้องน้ำนายหน่อยบ้านฉันน้ำไม่ไหลสระผมไปได้แค่ครึ่งเดียวอะ
พระเจ้าลูกพี่เล่นได้เร้าใจมากเลย
นี่นายทำไมไม่พูดอะไรบ้างเลยล่ะไม่คิดจะเก็บเงินฉันใช่ไหม
ทางนั้น
ขอบคุณนะ
บอกได้ว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณดีมากอาบได้อย่างสบายใจบอกได้ว่าห้องน้ำของคุณดีอาบได้อย่างมีความสุข
แค่นี้เหรอ หรือว่าช่วงนี้ฉันงานยุ่งเกินไป เลยตกยุคไปแล้ว เจียงจิน เป็นอะไร เสียงอะไร
อยู่ไหนเนี่ย
เป็นอะไร
เมื่อกี้น้องหมาวิ่งเข้ามาในนี้
เกิดอะไรขึ้น
ฟองเต็มตาฉันเลยฉันมองไม่เห็นนะเอาหมาออกไปที
จะให้เขาไปคงไม่ดีมั้ง
ฉันไม่ได้แก้ผ้าแค่สระผมเฉยๆเร็วเข้าเถอะเร็วสิ
ก็ได้ก็ได้ นี่มานี่ ออกมาเร็ว บอกให้ออกมาไง ออกมา ออกมา อ้อ อ้อ
อะไรเหรอ
อ้อ
หยวนช่วยนายอยู่ไหนเหรออยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ
อ้อ อ้อ
ขอโทษขอโทษคือว่าฉันขอล้างหัวก่อนนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ
เธอจงใจใช่ไหม
ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆอะ
เธอตั้งใจเธอตั้งใจจริงๆ
ฉันตั้งใจก็ได้ มานี่เจ็บตรงไหนล่ะ ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้ ตรงนี้ล่ะ
มองฉันทำไม
แล้วจะให้ฉันมองใคร
ข้างบนไง
ไม่เอา เหนื่อยไป แบบนี้สบายกว่า
มองฉันอีกจะควักลูกตาให้ดูเลย
คิดว่าฉันอยากมองเธอหรือไงทำไมถึงได้หลงตัวเองขนาดนี้นะ ฉันก็แค่มองตรงไม่ได้มองหน้าเธอสักหน่อย
นายประคบเองเลย นี่มือถือเครื่องที่พังนี่นา นายเจอแล้วเหรอ
เปิดไม่ติดแล้ว ฉันหาคนซ่อมมาแล้ว
ลั่วเซิง รองประธานว่านซิง หรือว่านายอยากให้เขาออกมายืนแทนที่ว่านซานกันแน่ นายก็คิดว่าว่านซานมีปัญหาใช่ไหม แล้วมาว่าฉันทำไมเล่า
เพราะเธอบุ่มบามเกินไป ตอนยังหาวิธีจัดการปัญหาไม่ได้เอาแต่อยากผดุงความยุติธรรมแถมตัวเองยังต้องตกอยู่ในอันตรายอีก จะไม่ให้ด่าเธอได้ยังไง
<laughs> ก็จริง ที่คุณพูดมาก็มีเหตุผลไม่น้อย ฉันสมควรโดนด่าแล้วจริงๆ ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างอะ
ตอนนี้ ลั่วเซิงยอมร่วมมือกับฉันแล้วแต่ว่าสิ่งสำคัญคือข้อมูลที่อยู่ในมือถือของเธอ ฉันหาคนกู้คืนแล้วแต่ว่ายากมากที่เราทำได้ตอนนี้คือให้ถังซินปกป้องตัวเองได้
อ๋อ เรื่องถังซินน่ะนายวางใจได้ วันนี้ฉันเพิ่งไปเจอเขา เขาจะลุกขึ้นมาต่อต้านว่านซานให้
ไปยุ่งอีกแล้วคราวก่อนยังอันตรายไม่พอเหรอฉันควรชมเธอว่าเธอกล้าหาญบุกเดี่ยวเข้าถ้ำเสือสินะ
<laughs> ก่อนหน้านี้ฉันเห็นว่าคุณต่อสู้กับเรื่องนี้อยู่คนเดียว แถมคุณยังคอยช่วยเหลือฉันอีก ต่อไปนี้พวกเราสองคนจะร่วมมือกันเป็นแม่ทัพและฝ่าฟันอุปสรรคไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ ใช่ไหม นี่
นวดต่อ ตรงนี้ ก็ได้ ร่วมมือกันใช่ไหม ไปช่วยเป่าขนว่างไฉให้ฉันก่อนฮะ
ว่างไฉ มันคือว่างไฉเหรอ
ทำไม หมาฉันชื่อว่างไฉไม่ได้เหรอ ฮะ จะตั้งชื่อหมาต้องขอสิทธิบัตรเหรอแค่คิดว่าว่างไฉเพราะดีแล้วตั้งชื่อให้มันน่ะ
<laughs> เปล่าสักหน่อยไม่เห็นต้องซีเรียสเลยนี่นาจะเครียดทำไมล่ะ
ฉันเครียดอะไรไม่ได้เครียดสักหน่อย ฉันไม่ได้เครียด ไปเป่าขนมัน
<laughs> ค่ะท่านฉันจะไปเดี๋ยวนี้เลย
ถ้ามันเป็นหวัดเธอโดนแน่